สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดู Artifact ทั้ง สาม ซีซั่นของอาชีพ Knight แล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันครับ ว่าในแต่ละซีซั่นนั้น เราควรที่จะต้องหา Artifact กี่ดาวเนี่ยมาใช้งานกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Artifact Season หนึ่ง นะครับ นั่นก็คือ Garm Dragon Slayer Warrior โดยความสามารถ หนึ่ง ดาวเนี่ย ก็คือจะทำให้สกิล Fatal Blow นั้น สามารถสร้างความเสียหายด้วย P Damage เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยการเอา Max เอช พี เป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณ ส่วน สอง ดาวนะครับ ก็คือจะทำให้สกิล Provoke นั้นช่วยเพิ่ม Max เอช พี ให้กับตัว Knight เองเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทีนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยคนก็จะเลือกใช้ สอง สกิลนี้กันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอยากจะเลือกปลดสกิลมาให้ตรงกับ Artifact โดยสำหรับสกิล Provoke นั้นก็จะเป็นการลดพลังโจมตีของศัตรูลงนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง แต่ว่าก็จะทำการ taunt ศัตรูทั้งหมดด้วย ซึ่งถ้าเทียบกับสกิลที่มีความสามารถในการ taunt เหมือนกันอย่าง Trap Edge แล้ว ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบสกิลนี้มากกว่า เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายด้วยการเอา base เอ ที เค เนี่ยมาคำนวณได้เยอะที่สุดในบรรดาสกิลโจมตีทั้งหมดของ Knight แล้วนะครับ ยังทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะหนักหน่วง ซึ่งก็จะลดค่า Def ลง แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับ stack แกร่งกล้าที่จะช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี อ่ะ แล้วก็สามารถที่จะสะท้อน damage กลับไปยังศัตรูได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีความสามารถในการ stun แล้วก็ลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไป ก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่มีความสามารถรอบด้านมากกว่า ถึงแม้ว่าจะยังไม่ทำการปลด Limit Break เหมือนกันกับสกิล Provoke ก็ตามที ทีนี้นะครับเรามาดูอีกหนึ่งสกิลที่จะเอามาใช้ combo ร่วมกันกับ Provoke นะครับ นั่นก็คือ Fatal Blow สกิลนี้เนี่ยผมชอบตรงที่มันมีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบหมู่นะครับ ไปพร้อมๆกับการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูเหล่านั้นออกไป ซึ่งหากเทียบกับสกิลทั้งหมดนะครับที่มีความสามารถในการลบ buff ของ Knight เนี่ยนี่จะเป็นเพียงสกิลเดียวเลยนะครับที่สามารถลบ buff ศัตรูออกไปได้ทั้งหมด นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะลดเกราะของศัตรูไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ด้วยการเอาค่า Max เอช พี เนี่ยมาคำนวณ และ damage นั้นก็เป็นการสร้างความเสียหายแบบ True Damage อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะใช้สกิลนี้เนี่ยแน่นอนแหละว่าเราก็จะต้องเปิดด้วย Provoke นะครับที่หากเอาไปใช้งานร่วมกันกับ Artifact แล้วก็จะช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี ขึ้นมา จึงทำให้สกิลนี้เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจากประสบการณ์การใช้งานเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะได้ Max เอช พี ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกับสกิล Fearless Charge ที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการเพิ่มค่า Max เอช พี เหมือนกันก็ตามที แต่ว่าจะช่วยลด damage ที่ได้รับลง ไปพร้อมๆกับการได้รับ stack จิตวิญญาณต่อสู้ ที่ก็จะช่วย boost damage ให้กับตัว Knight ขึ้นมาได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าสกิลนี้เนี่ยทำให้ Knight สามารถยืนรับ damage ได้ดีกว่าการใช้ Provoke ควบคู่กับ Fatal Blow ซะด้วยซ้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเอาไป test ใน พี วี พี ให้ดูกันครับ เห็นไหมครับว่าการที่ Knight เนี่ยเปิดด้วยสกิล Provoke แล้วก็ Fatal Blow นั้นจะทำให้ damage ช่วงต้นเกมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แต่จากประสบการณ์การใช้งานของผมมันก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า combo นี้เนี่ยอาจจะดูเหมาะแค่ในส่วนของ พี วี พี โหมดเท่านั้น และตัวละครอื่นๆในทีมเนี่ยก็จะต้องมีสกิล Crowd Control ที่เยอะหน่อย เพราะว่าสองสกิลนี้เนี่ยเน้นแค่ในเรื่องของการทำให้ Knight ยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไปพร้อมๆกับการทำ damage แต่ว่าจะไม่ได้มีความสามารถในการ Crowd Control เลยส่วนในเรื่องของ พี วี อี โดยเฉพาะ damage บอสนั้นส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบ combo สีแดงมากกว่านะครับ เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง ก็ยังมีสกิล Crowd Control ต่างๆ ที่เอาไว้ใช้ขัดบอสได้ ซึ่งหากเทียบกับ Fatal Blow ที่จับคู่กับ Provoke แล้วก็จะไม่ได้มีความสามารถเหล่านั้นเลย อีกทั้งนะครับถึงแม้ว่าใน พี วี พี เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายกับผู้เล่นด้วยกันได้เป็นอย่างดี แต่ว่าพอต้องไปเจอบอสที่มีพลังชีวิตเยอะมากๆนะครับ damage ของสอง combo นี้เนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอนั่นเองแต่ก็นั่นแหละครับ หากใครที่ชื่นชอบที่จะเล่น combo นี้ ก็สามารถที่จะปลด สอง ดาวของ Artifact Season หนึ่งเนี่ยมาใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำการปลดดาวอื่นๆมาใช้งานเพิ่มเติมครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของดาวที่ สาม สี่ แล้วก็ ห้า ของ Knight กันบ้างนะครับ โดยที่ผมต้องรวบมาเลยเนี่ย เพราะว่าทั้ง สาม ดาวนี้เนี่ยมันเป็น combo เดียวกัน และหากใครนะครับที่จะเล่น combo นี้ก็เหมือนถูกบังคับให้จะต้องปลด ห้า ดาวเท่านั้น ถ้าปลดเพียงแค่ สาม ดาวหรือว่า สี่ ดาวเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถ boost damage ของ combo นี้ขึ้นมาได้อย่างเต็มที่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวที่ สี่ นั่นก็คือการเพิ่มความสามารถให้กับสกิล Endure ก่อนซึ่งเดิมทีแล้วนะครับความสามารถของ Skill Endure หลังปลด Limit Break เนี่ยก็จะทำให้ Knight ดูเป็นแท้งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของ Def แล้วก็ M Def เป็นจำนวนมาก แถมยังช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี ให้ได้อีกด้วย ซึ่งความสามารถของ Artifact นี้นะครับก็จะทำให้ Endure เนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำให้ทั้งทีมนั้นได้รับ buff ที่มีความสามารถในการดูดเลือดนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆทีนี้นะครับหลังจากที่ปล่อย Endure ไปแล้วเนี่ยสกิลต่อไปที่เราจะเอามา combo กันนั่นก็คือ Power Attack นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ทำการปลด Limit Break แล้วนะครับสกิลนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว อย่างเช่นพวกบอส โดยในช่วง สาม ดาวนั้น P Damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามค่า Max เอช พี ที่สูญเสียไป ส่วน ห้า ดาวนะครับก็คือจะเอาค่า Max เอช พี เนี่ยมาคำนวณเพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงยังจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีตามค่า Max เอช พี ที่สูญเสียไป และการสร้างความเสียหายด้วยสกิล Powerful Attack นี้จะการันตีว่าจะติด Critical อย่างแน่นอน ซึ่งส่วนตัวผมเองนั้นยังไม่เคยใช้คอมโบนี้จริงจังนะครับ แต่จากการบอกเล่าของเพื่อนๆที่อยู่ในกิลด์รวมไปถึงคนดูที่มาบอกเล่าประสบการณ์การเล่นในช่วงที่ผม live stream อยู่ค่อนข้างที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคอมโบนี้ค่อนข้างที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง อาจจะแรงที่สุดในบรรดาสกิลคอมโบที่เน้นโจมตีเป้าเดี่ยวทั้งหมดของ Knight ซะด้วยซ้ำไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับว่าคอมโบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นไปในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว จึงอาจจะเหมาะแค่ในส่วนของ พี วี อี แต่ว่าใน พี วี พี นั้นอาจจะดูไม่โดดเด่นมากนัก และยิ่งคอมโบนี้ไม่ได้มีความสามารถในการ Crowd Control เลย ดังนั้นถ้าจะหยิบเอาคอมโบนี้มาใช้งานก็จำเป็นที่จะต้องให้ตัวละครอื่นๆที่อยู่ในทีมเนี่ยมีความสามารถในการ Crowd Control ที่ค่อนข้างแน่นพอสมควร จึงจะสามารถ balance ทีมเนี่ยได้เป็นอย่างดี ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่เล่น Knight อยู่ในตอนนี้และอยากได้ damage เป้าเดี่ยวแรงๆที่จะเอาไปใช้ในการทำ damage บอส การเลือกที่จะปลด Artifact Season หนึ่งของ Knight เป็นระดับ ห้า ดาวเนี่ยก็ดูเป็นไอเดียที่น่าสนใจ แต่สำหรับใครนะครับที่ติดใจในคอมโบสีแดงที่นอกจากจะมี damage ที่รุนแรงแล้ว ก็ยังมี Crowd Control ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องปลดดาวสักดวงใน Artifact ในช่วงซีซั่นหนึ่งนี้มาใช้งานครับ ต่อมาเรามาดู Artifact Season สอง กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Poseidon Raging Wave Monster โดยสำหรับภาพรวมแล้ว Artifact Season สอง นี้เนี่ยจะทำให้ Knight ดูเป็นแท้งกึ่ง damage ที่มีความคล้ายคลึงกับ Crusader เพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับหากใครที่ไม่ได้มี Crusader อยู่ในทีม และต้องการให้ Knight เนี่ยทำหน้าที่ในส่วนของการแท้งได้อย่างเต็มที่ Artifact Season สอง นี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่สำหรับใครนะครับที่จะเอา Knight ไปเป็นตัวเน้น damage เดี่ยว ก็มองข้าม Artifact ชิ้นนี้ไปได้เลยครับ ทีนี้นะครับในส่วนของความสามารถเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันที่ หนึ่ง ดาวนะครับก็คือจะทำให้สกิล Endure นั้นมีความสามารถในการมอบ buff ดูดเลือดให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ซึ่งก็จะทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะยืนทำ damage ได้ในระยะเวลาที่นานเพิ่มมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าจะมีรอยต่อของการฟื้นฟูพลังชีวิตจากสกิลของพีทก็ตามทีต่อมาครับก็คือความสามารถของดาวที่ สอง จะช่วยทำให้ Spirit Ride นั้นมีความสามารถในการที่จะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยได้รับ Night Shield ที่จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงนะครับเป็นจำนวน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะทำให้สร้างความเสียหายกับ monster หรือว่าบอสธาตุดินน้ำลมไฟได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยต่อมาครับก็คือความสามารถของดาวที่ สี่ แล้วก็ดาวที่ ห้า ครับ จะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับสกิล Earth Shatter ให้มีความสามารถในการสร้างความเสียหายที่ยาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้น แน่นอนนะครับว่าถ้าเราทำการปลดดาวที่ สาม แล้วก็ดาวที่ ห้า มา นั่นก็เท่ากับว่าเราเนี่ยก็จะต้องเน้นใช้สกิลโจมตีหมู่อย่าง Earth Shatter เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ความสามารถในการเน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวของ Knight นั้นก็จะเหลือเพียงแค่สกิลเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Powerful Attack หรือว่าคอมโบสีม่วง ที่เราจะเพิ่มความสามารถของมันให้น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยการปลดดาวที่ สี่ มาใช้งานนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆเลยนะครับความสามารถของดาวที่ สี่ ของ Artifact Season สอง ของ Knight นี้ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับดาวที่ ห้า ของ Artifact Season หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันอาจจะน่าสนใจกว่า เพราะมีการเอาค่า Max เอช พี เนี่ยมาคำนวณมากขึ้น แถมยังเพิ่มความเสียหายให้กับสกิลเนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก เป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Artifact Season สอง ของ Knight โดยสำหรับใครที่จะเน้นเอาอาชีพนี้เนี่ยมาเป็นแท้งที่มีความสามารถในการซับทีมที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปลดเพียงแค่ สอง ดาวเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครอยากให้ Knight เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว โดยเฉพาะกับพวกบอสได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะต้องปลดไปที่ระดับ สี่ ดาว สุดท้ายเลยนะครับหากใครอยากเอาคอมโบนี้ไปใช้ในการปั่นป่วนใน พี วี พี ก็จะต้องปลดดาวที่ สาม แล้วก็ดาวที่ ห้า เนี่ยไปพร้อมๆกันครับ ก็จะทำให้สามารถสร้างความเสียหายแบบหมู่ไปพร้อมๆกับการปั่นป่วนศัตรูเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็มาถึง Artifact ชิ้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Artifact Season สาม Ares Despicable God ซึ่งความสามารถโดยรวมของ Artifact ชิ้นนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะสเปะสปะพอสมควร อย่างซีซั่นสองเนี่ยก็มีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนนะครับว่าให้ Knight เนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการแท้งแล้วก็การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ก็นั่นแหละครับอาจจะมีบางความสามารถที่ผู้เล่นเนี่ยอาจจะสนใจ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูความสามารถในแต่ละดาวกันเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกนะครับ จะทำให้ Spirit Drive นั้นมีความสามารถในการที่จะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถที่จะต้านทานสถานะได้ไปพร้อมๆกับการช่วยเพิ่ม Critical Rate นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งหากเทียบกับ Artifact Season สอง ที่จะเน้นให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวผมอาจจะฟันธงไม่ได้นะครับว่าความสามารถไหนน่าสนใจกว่ากัน ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากให้ Knight มีความสามารถในการ boost damage ให้กับทีม Artifact Season สาม ในช่วงดาวที่ หนึ่ง นี้เนี่ยก็อาจจะน่าสนใจกว่า แต่ว่าถ้าหากใครนะครับอยากให้ Knight เน้นมอบ buff ที่ทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น Artifact Season สอง เนี่ยก็อาจจะน่าสนใจมากกว่า ทีนี้นะครับเรามาดูความสามารถของดาวที่ สอง กันบ้าง นั่นก็คือจะทำให้ Fearless Charge นั้นมีความสามารถในการสร้างความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนตัวนะครับผมใช้สกิลนี้เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการ boost damage ให้กับ Knight ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังทำให้ Knight เนี่ยสามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามี buff ที่ช่วยลด damage ที่ได้รับลงได้นั่นเอง แต่นอกเหนือจากในเรื่องของการมอบ buff ต่างๆ ให้กับ Knight ได้เป็นอย่างดีแล้ว ในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยต้องบอกตามตรงครับว่าสกิล Fearless Charge นั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก และการที่ Artifact Season สาม นี้นะครับทำให้สกิลนี้เนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมอย่างการสร้างความเสียหายต่อเนื่องในช่วง สิบ วินาที แต่มีตัวเลข damage ที่น้อยมากๆ ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะยังไม่ได้ส่งผลทำให้สกิลนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายได้ดีขึ้นแต่อย่างใดต่อมานะครับก็คือความสามารถของดาวที่ สาม ครับ ก็คือจะทำให้สกิล Furious Pierce นั้น สามารถที่จะสร้างความเสียหายในแต่ละครั้งด้วยค่า Max เอช พี เนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมนะครับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้เนี่ยหากใคร build Knight ให้มีพลังชีวิตสูงมากๆนะครับการใช้สกิล Fearless Pierce ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเสริมด้วย Artifact Season สาม ในระดับ สาม ดาวนี้เข้าไปเนี่ยก็น่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นติดอยู่นิดเดียวครับตรงที่สกิล Furious Pierce ในปัจจุบันนี้นะครับหากเทียบกับ Trap Edge ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้ดีไม่แพ้กัน แต่ว่ามีความสามารถในการลบ buff ศัตรูแล้วก็ Crowd Control อย่างการ stun ติดมาให้ด้วย หลายๆคนเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเอาสกิล Furious Pierce ออกแล้วก็ไปใช้ Trap Edge แทน แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับหากใครที่ยังชอบลักษณะการเล่นของสกิล Furious Pierce อยู่ ส่วนตัวผมก็เชียร์ให้เปิดหา Artifact Season สาม แล้วก็ปลด สาม ดาวมาใช้งาน เพื่อเสริมให้สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่สงสัยว่าแล้ว ห้า ดาวเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลดมาใช้งานไหม ต้องบอกแบบนี้ครับว่าความสามารถในช่วงของการปลด ห้า ดาวนั้น จะทำให้ Furious Pierce เนี่ยมี damage ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามมาเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูที่สูญเสียไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้กับพวกบอสที่มีพลังชีวิตสูงมากๆนะครับ ก็อาจจะทำให้สกิล Furious Pierce เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในที่อื่น โดยเฉพาะใน พี วี พี Mode ที่ตัวละครของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้มีพลังชีวิตที่สูงอะไรมากนะครับ อาจจะยกเว้นในส่วนของ Crusader ไว้หน่อย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็น่าจะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลย ซึ่งถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มเนี่ยจะปลด ห้า ดาวมาใช้งานก็ได้ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ อย่างตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าปลดแค่ระดับ สาม ดาวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วทีนี้นะครับเราย้อนกลับมาดูความสามารถของดาวที่ สี่ นั่นก็คือจะทำให้ Earth Shatter นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้หลายครั้งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการเอา base เอ ที เค แล้วก็ Max เอช พี เนี่ยไปคำนวณเพิ่มเติม แต่ว่าจะทำให้สกิล Earth Shatter นั้นมีระยะเวลาในการร่ายเนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สอง วินาที ต้องบอกแบบนี้ครับว่าหากใครที่จะเอา Knight มันเน้นทำ damage เป้าเดี่ยว Earth Shatter เนี่ยน่าจะเป็นสกิลที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายแบบหมู่แทนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าใครจะเน้นให้ Knight มาเป็นแท้งกึ่ง damage ที่ต้องเอาสกิล Earth Shatter เนี่ยมาใช้ในการปั่นป่วนศัตรู ผมก็รู้สึกว่าความสามารถดาวที่ สี่ ของ Artifact Season สาม นี้ก็ยังไม่น่าใช้งานอยู่ดี อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าสกิลเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้ต่อเนื่องยาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่พอมันมีระยะเวลาในการร่ายที่นานเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้อีกสามสกิลที่เหลือที่จะใช้งานต่อจากสกิลนี้เนี่ยช้าลงตามไปด้วยเช่นเดียวกัน และแทนที่ในแต่ละเกมเนี่ย Knight จะสามารถใช้สกิลได้ประมาณ แปดถึงสิบ สกิลนะครับก็อาจจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดถึงแปด สกิลเท่านั้น ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าดาวที่สี่นี้ไม่ค่อยน่าปลดมาใช้งานสักเท่าไหร่ครับสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Artifact Season สาม นี้ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ดาวแล้วก็ สาม ดาวครับที่เหลือเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนั่นก็คือดาวที่สองกับดาวที่ห้าส่วนดาวที่สี่นั้นดูจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับ และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Artifact ทั้งสามซีซั่นของ Knight นั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นซึ่งหากใครนะครับเห็นต่างหรือว่าใช้งาน Artifact ดาวไหนอยู่และมีประสบการณ์การใช้งานที่น่าสนใจยังไงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ